มาจ้า วันนี้ค่ะ นึ่งปลานิลนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว้าว น่ากินเลยค่ะ ดูผักเรามีฟักทอง นี่สาเกแล้วก็มีนะคะ นี่เขาบอกว่า นี่ค่ะ ต้องบวบต้องทำเรียกว่า ต้องทำเป็นลูกไม่น้ำถึงจะไม่เข้าค่ะ นี่แล้วก็มีแคนาด้วยนะคะ มีแคนาแล้วก็นี่ค่ะ อะไรกันนี่ นี่ค่ะ มาเพกา ดอกเพกาค่ะร่วงทุกวันร่วงลงมาให้เราทานทุกวันค่ะ นี่วันนี้ได้นี่พิเศษมาเลยค่ะนี่ พิเศษนะ อะไรเหรอคะเนี่ยไม่เคยกินเหมือนกันนะคะนี่ ดอกแคนาเอ้ยหมากแคนาค่ะนี่ลูกแคนานะคะ จะลองวันนี้แหละค่ะว่าจะเป็นยังไง มาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะมา มาค่ะมาทานด้วยกันจ้า มาค่ะมาค่ะ ลูกอะไรคะนี่ ลูกอะไรคะใครทราบ บอกหน่อยจ้า ลูกอะไรคะ ยาวด้วยนะคะดูค่ะดูค่ะโอ้ยาวค่ะยาว
ใส่นึ่งปลาวันนี้ค่ะ
โอ้ยาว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 ลูกยังเนาะ
อร่อยแน่ๆค่ะ
ลูกอะไรเอ่ยนี่ค่ะนี่ค่ะยาวไหมคะยาวว้าวทำไมมันยาวอย่างนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่เลย